ผลการดำเนินงาน กิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปีโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ภายใต้แนวคิด รวมพลังอช สานพลังแก้จน พัฒนาคนอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กรมการพัฒนาชุมชน มีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความมั่นคง และมีเสถียรภาพ เพื่อให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน และมีการส่งเสริม การดำเนินงานอาสาสมัครในชุมชนโดยตลอด เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของภาครัฐ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน จึงเป็นพลังที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี โดยผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินงานกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ภายใต้แนวคิดรวมพลังอช สานพลังแก้จน พัฒนาคนอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ กิจกรรมพัฒนาพื้นที่ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บริเวณพื้นที่ถนนหน้าหอประชุมอำเภอทุ่งศรีอุดม ด้วยการปรับตัดแต่งต้นกล้วย ปรับภูมิทัศน์เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงาม เพื่อเป็นถนนต้นแบบของอำเภอทุ่งศรีอุดม กิจกรรมปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร หน้าสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ บริเวณที่ว่าการอำเภอทุ่งศรีอุดมจำนวนผักสวนครัวที่ปลูก เช่น พริก กะเพรา สะระแหน่ ถั่วฝักยาว มะเขือ โหระพา เพื่อให้เจ้าหน้าที่บนที่ว่าการอำเภอ และประชาชนที่มาติดต่อราชการ เก็บไปประกอบอาหารบริโภคได้ กิจกรรมช่วยเหลือสนับสนุนครัวเรือนผู้ด้อยโอกาส ครอบครัวนางสาวกันหาลำเฟือย บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ด บ้านหนองสนม หมู่ที่ แปด ตำบลโคกชำแระ มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ผ้าห่ม น้ำมันพืช ไข่ ขนม ผ้าเช็ดตัว มอบเมล็ดพันธุ์ พันธุ์ผักแก่ครัวเรือน และร่วมช่วยปลูกผักสวนครัว เช่น พริก มะเขือ มะละกอ สะระแหน่ กะเพรา ขึ้นฉ่าย ผักกวางตุ้ง ตะไคร้ เพื่อเป็นคลังอาหารของสมาชิกในครัวเรือน